สำหรับพี่ฟ้า อยากให้ไอหลอดมาทำด้วยในวันหยุด
เออ
รู้ไหมพี่ฟ้าอยากให้ให้ทำอะไร
เออ
อ่ะหนูตอบคร่าวๆก่อน
มีสามอย่างอันใดอันหนึ่ง
สามอย่าง
นวด ดูหนังนอน
พี่ฟ้าสิ่งที่พี่ฟ้าอยากให้เธอทำกับพี่ฟ้านะรู้ป่ะไปคาเฟ่หมา
ซักผ้า
ไปคาเฟ่น้องหมา
จริงเหรอ
อืมแล้วก็ไปแบบว่าเล่นเล่นเล่นบล็อก เล่นแบบลอยตุย
ต่อยมวย
ใช่ไหม
อ่า
ใช่ใช่ลอยตุยรวย อืมแล้วก็คลับนี่คือคลับอะไรอ่ะไหน
ผับไง
อ๋อคลับ
เที่ยวอยู่ในผับในแถวสวยๆเอา
อ๋อ อยากให้ไปแบบว่าแบบไปแบบไปแบบไป
แองเฮาแล
on the night ไป้ไป
ว
on the night ไปเฮาด้วยกันอะไรเงี้ยเหรอ
อย่า
อุ้ยโคตรสวีทเลยอ่ะ
รสชาติอะไรอ่ะ
รสชาติของการแบบทำกิจกรรมอะไรกับแฟนอะเพราะว่าทุกวันนี้ก็คือ ทำงานนอนทำงานนอนยังไม่รู้เลยถ้าสมมติว่าวันหนึ่งที่เราได้ออกไปใช้ชีวิตกับแฟนจริงๆต้องทำอะไรต้องไปไหนก็คงมีแบบ แบบไปเที่ยวอย่างที่บอกอะอยากไปพาแบบน้องมงน้องหมา นั่นนี่นู่นนู่นนี่นั่นเลย เที่ยวคลับ
พาหมาไปเที่ยวคลับ
หมายถึงว่า พาหมาไปคาเฟ่แล้วตกกลางคืนก็ไปเที่ยวคลับอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่